คนสองเล สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนสองเลนะครับผม นี่ครับวันนี้ เรามาเที่ยวกันแถวบางกระเบานะ <laughs> เรามาเที่ยวกันแถวบางกระเบา มาเก็บตกนะ ไม่รู้จะมีตัวให้เราเก็บตกหรือเปล่านะ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูข้างในนะ ข้างหลังนะว่าจะมีตัวให้เราเก็บตกหรือเปล่านะครับ วันนี้มา สายอะตอนนี้ <laughs> ตอนนี้จะบ่ายโมงอะ พอดีเมื่อเช้าให้ข้าวไก่อยู่นะฮะก็เลยช้า <laughs> นี่ครับผม เข้ามาทาง ตรงนี้มันเป็น หลังอนามัยบางกระเบานะ นี่จะเข้าเลาะริมนามานะ ขออนุญาตเช่าที่นะ เข้ามาปลาครับผม <laughs> สำหรับท่านไหนที่กดติดตามกันไปแล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดตามก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย นี่ครับผมเรามาถึงแม่น้ำแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะ กลับรถนะฮะจะกลับรถเอาข้างหลังลงเนี้ยแม่น้ำมาถึงแม่น้ำแล้ว นี่ครับผมโอเค เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะ ไฮแรดมาอีกแล้วนะ มันเป็นเงาเงาดูยากไม่รู้ตัวเล็กตัวใหญ่ เมื่อกี้กะจะรอให้มันขึ้นจิบนะ ขึ้นมาแบบให้เห็นตัวชัดๆ หายไปเลย มันเปรียวนะปลาแรดที่นี่มันเปรียวนะ กะว่าจะรอให้มันขึ้นมาเห็นตัวชัดๆ หายไปเลย อย่างว่านะ มันไม่มีที่แอบด้วยตรงนี้ พอเรารอจะเห็นมันชัดๆ มันก็เห็นเราชัด ทีนี้มันก็ไปเลย ไอ้แรดไอ้แรด ไม่รู้ตัวเล็กตัวน้อยฮะ อ้าว โดนปะวะอ้าวโดน ตัวไม่โต <laughs> เห็นเงาเงามาซัดเลย นี่ครับ นี่ปลาแรดโอ้ <laughs> ตัวไม่โตนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวปลาไปเก็บก่อน เห็นมันมาเป็นเงาเงามานะใต้ กิ่งไผ่ นั่นนั่น ตรงคอไผ่ เข้าไปอีกแล้ว เข้าไปใต้หญ้าได้อีกแล้ว เมื่อกี้ออกมาสองตัว แอบเข้าไปใต้หญ้าได้อีกแล้วออกแล้วออกแล้ว มันเร็วมากนะ เดี๋ยวมันยังเร็วอยู่มันยังเร็วอยู่ โอ้เร็วจัง เดี๋ยวรอก่อน มันยังเร็วอยู่ รอมันเชื่องกว่านี้หน่อย เร็วมากเลย วุดวิดวุดวิดยิงยาก โดนหรือเปล่านะโดนกับโดน โดนละตัวหนึ่งยังเหลืออีกตัวหนึ่ง โดนแล้วตัวหนึ่ง เนี่ย โดนตัวนึงแล้ว ลงไปเอาใกล้ๆ ไม่รู้มันจะติดมินหรือเปล่านะ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับ ใช้ได้นะตัวใช้ได้ตัวดีอะ เนี่ย โอ้ตัวสวยเลยทับทิมครับ โอเค เดี๋ยวเรา เอาปลาไปเก็บแล้วนะ อีกแล้วนะ มาอีกแล้วมาอีกตัวแล้ว ทับทิมมาอีกตัวแล้วแต่มันยังเร็วอยู่ หาจังหวะดีๆก่อนนะ อ้าวหายไปไหนแล้ววะ หายไปไหนวะ หายไปเลย หายไปไหนวะ ไม่รู้หายไปไหนนะมาแวบเดียวเอง ทับทิม หายไปอีกแล้ว เดี๋ยว ต้องถมอาหารลงไปหน่อย เดี๋ยวต้องถมอาหารลงไปหน่อย ถมอาหารเข้าไปอีก โอ้โหปลาแรดก็มา พอทับทิมมาปลาแรดเข้ามาด้วย อยู่ใต้ไม้ไผ่แต่ปลาแรดนี่ไม่รู้ว่า ตัวเล็กหรือตัวใหญ่เนี่ย เห็นแป๊บๆ เรารอทับทิมอยู่นะ ปลาแรดมันเปรียว รอทับทิมรอทับทิม มาแล้วก็หายกันไปทั้งคู่เลย โอ้ปลานิลก็ไม่ใช่ทับทิม ไม่ใช่ปลาแรดปลานิลปลานิล ปลานิลนะ ไม่ใช่ปลาแรดเห็นแล้วปลานิลปลานิล ลองเอาปลาแรดเข้ามาเอ้ยปลาทับทิมเข้ามาปลานิลเข้ามา อยู่ใต้ตอนโคนไม้เดี๋ยวรอดู แต่ดูแล้วปลานิลจะตัวโตกว่าปลาทับทิมสักหน่อยนะ ตอนแรกผมนึกว่าปลาแรดนะ ที่มันมาดำๆใต้น้ำผมยังไม่อยากยิงนึกว่าปลาแรดตัวเล็ก ทับทิมโผล่มาอีกแล้ว ทับทิมทับทิมแดงๆนะเดี๋ยวรอยมันนิ่งก่อน มันยังเปรียวอยู่ ยังเปรียวอยู่ รอให้มันนิ่ง กินอาหารให้นิ่งๆก่อน ปลานิลก็ตัวโตอยู่นะเมื่อกี้ แต่มันมองไม่ค่อยเห็นนะปลานิล โอ้โห ทับทิมก่อนดีกว่ายิงทับทิมก่อนดีกว่า ยิงทับทิมก่อนนะ ปลานิลค่อยว่ากัน อย่าบอกว่าไม่โดนนะโดนโดนโดน เดี๋ยวปลานิลค่อยว่ากัน ทับทิมก่อน ทับทิมไว้ก่อนทับทิมไว้ก่อน นี่ครับทับทิม โอ้นึกว่าตัวไม่ใหญ่ตัวสวยนี่ตัวใหญ่เหมือนกันนะ นี่ครับ เดี๋ยวไปเก็บกัน เนี่ย ตอนนี้ฝนก็ครึ้มมาแล้วนะ <laughs> ฝนเริ่มครึ้มมาแล้ว ว่าจะรอไอ้ปลานิล อีกสักตัวนะ หายเลยครับไม่รู้หายไปไหน ไม่มาอีกเลย สงสัยตกใจเมื่อกี้ผมยิงทับทิม คงจะหายไปแล้ว โอเคเดี๋ยว วันนี้คงต้องกลับก่อนแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูปลากันที่บ้านนะ ครับผมตอนนี้เราก็กลับถึงบ้านแล้วนะฮะ นี่ครับผลงานของเราวันนี้นะครับผมกับทับทิม2ตัวนะครับผม แค่นี้ก็พอได้อยู่ได้กินแล้วนะฮะ ก็พอได้กับข้าว <laughs> โอเคครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามนะฮะ คนสองเลสวัสดีครับ